มานะครับเกมนี้ไม่มีเสียงนะครับมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยลืมเอาล่มเออ ได้ล่มนี่ก็บุญแล้วเนี่ยโหโล่งอก แต่มาเจอถังน้ำเอาตก โฆษณาสิดูโฆษณาโอ้โห ลืมปิด Wi-Fi โอ้ดูโฆษณาอีกแล้วเนี่ย มันจะต้องดูโฆษณาเนี่ย เกมนี้ต้องใช้เน็ตตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ปิดเน็ตปิดเน็ตไม่ได้ แถมยังให้ดูโฆษณาอีกโอ้ยไม่อยากดูอ่ะ แถมปิดเน็ตก็ไม่ได้ มาเลย มา ชื่อนี่คืออย่างกับ Friday Night Funkin' อะเหมือนเลย เอาตรงโอรับโล่ไม่ทัน ไม่มีถ้าถ้าถ้าเปิด ถ้าเปิดเน็ตได้ถ้าเกิดเปิดเน็ตไม่ได้ก็บุญแล้วแหละ จะได้ไม่มีโฆษณามากวนอีกต่อไป เอาตัวเองทิ้งเลย อืด นี่ลงผิดลงผิดโอ้ เดี๋ยวถ้าแพ้อีกจะระเบิดตัวเองไปเลยนะ อืมโอ้โห พยายามเล่นให้ได้เพราะว่าไม่อยากระเบิดตัวเองอะ ระเบิดตัวเองจะมาทำคลิปให้คนดูได้ไง ทำได้ ทำคลิปให้คนดูได้ เพราะเราเป็นอสูร
คนขี้งกเปิด
เราเป็นอสูร ก็คือผมชวนช่องช่องอื่นที่ ที่เขาป่วยเนี่ย จะจะคอมเมนต์ว่าจะเป็นอสูรกันไหมสนใจเป็นอสูรไหมอ้าว โอ้โหดวงท่าจะไม่ดีแหละ
คนขี้งกเปิด
นี่เกมไม่ได้สร้างให้คนตาถั่วเล่นเนี่ย
โควิดนอนอยู่บ้าน เบื่อ ไม่รู้จะทำอะไร
ฆ่าไม่ได้ใช่ไหม มา ได้ตังค์มาแค่ไปสิบสามเองนะครับ ชื่อว่า บี เอฟ ลงน้ำพอดีเลยได้ตังค์นี่ห้าสิบ เดี๋ยวผมจะ แล้วแล้ว แล้วทิ้งลิงก์เกมเนี่ย มันทิ้ง แล้วมันทิ้งตรงไหน ถ้าไม่เป็นทิ้งเป็นแต่คอมเนี่ย เปิดมา อืด รับเก็บเลยสิเก็บสิ เดี๋ยวเราตกน้ำเอา
คนขี้งกเปิด
เอามันมีไอ้ค่าหมูไปกดออกทำไมเนี่ย บี เอฟ เล่นแบบ ก็คือใช้ไม่ได้เลยอัปเดตใหม่อะใช้ไม่ได้เลยเนี่ย เปิดเน็ตก็ ปิดเน็ตก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้เลยเนี่ย
คนขี้งกเปิดโรงเตี๊ยม
ในนี้มันจะช้าหน่อยกดออกกดออกก็ก็ไม่ต้องเสียเวลาเลยสิ มาจะเล่นให้ถึงเลเวลห้าร้อยหกสิบไปเลย ไม่รับเผื่อเผื่ออาจจะไปพามั่ว พาพามงพามั่วอะไรก็ได้ เอ้า ตีนะ แซงเลย ถึงน้ำแล้ว
ทั้งซีรีส์อนิเมะ
เราไปได้ตังค์มาจากไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
ทั้งซีรีส์อนิเมะและรายการ
แต่ถ้าแพ้ของเจ้าตัวขาวๆนี่มันน่ารักดี อืด ลงน้ำไปเลย
คนขี้งกเปิดโรงเตี๊ยม
ไป ห้าห้าหก เดี๋ยวถ้าเปิดด่านใหม่ผมจะปิดคลิปนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่มล่มล่มเอ้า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 ไม่มีล่มก็ตายสิ โอ้
ดาวน์โหลดเกมเล่น
โฆษณา อืด อะไรเนี่ย โอ้ย มาให้ดูโฆษณาอย่างนี้ไม่ได้ ขอบคุณนะที่ให้ มา โอ้โหจะได้ตังค์มาเยอะเลยเนี่ย อืมลงน้ำเลยเนี่ย ได้ตังค์มาเป็นเบือเลยเนี่ยเอ้ยไม่อยากได้แล้วเนี่ย เริ่มจะไม่อยากได้ตังค์แล้วเนี่ย เก็บตังค์มาเป็นเข่ง แต่ไม่ได้เอาไปซื้อซื้อ skin เลยเนี่ย ใช้ skin เดิมแต่ซื้อมาหมดแล้ว ไม่มีโฆษณาโล่งอกดี อีกสองเลเวลสองเลเวล เฮ้ย ลงน้ำไปสิ
ทั้งซีรีส์อนิเมะและรายการ
ไปสิ รอบนี้สูตรโกงเขาไม่ให้ใช้แล้วตอนนี้ เร็วๆอย่าใช้สูตรโกงอ่ะ อ๋ออยู่ตรงนี้ บินจะมาจะมาไล่ต่อตรงนี้ทำไม เฮ้ยจะจบคลิปนี้แล้วไม่อยากเริ่มใหม่ อยากได้ตังค์หรือไงเนี่ย ไม่อยากได้แล้วเนี่ย เอาแค่นี้ก็พอไปตามทางแหละ ลงตรงนี้พอดี โอ้โห คนมาเป็นเบือเลยเนี่ย ถึงแล้ว จบคลิป ยังไม่จบคลิป ยังไม่จบคลิป เหลืออีกเลเวลนึง เหลืออีกเลเวลนึง อ้าว มันมี น้ำอยู่เนาะเนี่ย เราจะใช้สูตรโกงเอาไหม เอ้า ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย